นี่นะครับ
ครับมองเจ้าของบ่ครับ
นี่ควายอยู่ครับ
โอ้ย
อ่าพี่น้องครับวันนี้นะครับพาพี่น้องนะครับมากัดป่านะครับมาหาป่าหาอยู่หากินนะครับวิถีอีสานบ้านเฮานะครับ นี่ครับอันนี้ฮื้อแล้วนะครับนี่ฮื้อเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นปลาผักกาดเสงน้ำนะครับแต่ก็เป็นปลาผักบุ้งนะครับ หลังจากที่เฮากางนางไว้แล้วฮื้อเรียบร้อยแล้วบัดนี้เฮาก็จะต้องเป็นนางจอบป่าบ่อนครับ
อยู่ อยู่ไสครับนี่อยู่ไสครับ
อันนี้จะทำมาของง่วนนะครับ เป็นข้องแห่งของง่วนนะครับมันนี้ ข้องข้องแห่งนะครับข้องเถิมข้องแห่งนะครับ นี่นะครับน้ำลดแล้วก็สิมาตึกแหครับบัดนี้ หลังจากนะครับเขาที่พ่อเคี้ยวเขากะมาตึกแหครับ
อืม
นี่นะครับนี่นะครับมันเป็นแปลนเนี่ยคือไว้นะครับ อ่ะแต่เป็นแม่เมืองปลาบ้างนะครับ
เอาเส้นละ
อ่ะมันมีแน่พี่กำลังจีหอยพร้อม กินมานามันไม่เห็นแน่เนี่ย กำลังจีหอยกินก็เป็นปลาแดกแก้วบ้านเฮานี่ล่ะ
หอยมีหอยมีอันนั้นบ่
ฮะหอยหอยรุ่นนี้
มีมีหวยป่ะนี่
หอยรุ่นนี้บ่มีบ่มีขนรุ่นนี้นะ
โอ้
บ่มีขนครับรุ่นนี้
แต่สร้างเครื่องใหม่เนาะ
เออ
เส้นเสือบ่นี่บ่ต้องเส้นเลยเนาะ
บ่เอ้ยบ่ต้องเสื้อ โอ้เอาเส้นเสื้ออยู่บ่ ครับนี่กินบ้านเฮากินศิลามากินทงกินข้าวปลากินข้าวหยัง
ครับเบิ่ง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 แก้วครับจะแซ่บบ่ครับ
แม่นกินข้าวปลาเห็นบ่นี่หอย
เสียต้อยสีแก้วเบิ่งเนี่ย
หือ
แดกด้วย
สีปลาแดกดูคันว่า
โอ้ มือบ่ทันได้สะอาดปานใด
เอามันสิกินหมดพ่วงมาเลยติครับนั่นน่ะใส่กะทินั่นน่ะ
บ่ล่ะ ขี้มันจะอยู่กินเลยเว้ย กินแต่หัวมันเห็นบ่นี่อืม
แม่นบ่
ตาออกพร้อมบ่กินตามันสิปวดหัวมันต้องเอาตามันออกพร้อม นี่ นั่นเห็นบ่ตามันออกพร้อมพุ่น
สายตามันน่ะ
ตามันพี่เดียว
โอ้บ่ต้องไปยืนมาเบิ่งดอก
บ่ละ อืมเอานี่ผมจะปลาก้อนนี่
บ่บ่ครับครับ
นี่
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลย
คำยังไงจะหน่อย
อ่าโอ้หื
อ ม
ม
ครับผม
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอดคุณลงไปพุ่นรู้พุ่นผู้กำลังเฮ็ดอยู่มา
เอาเอาเลย กอดไว้ให้ยังจอบนั่นน่ะ
หยุด ไม่เดือดมนตม
ฮึฮึยัง
ที่ดินยุดตมครับยุดดินเดี๋ยวนี้
เฮ้ยสลายงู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 
เฮ้ยล่ะ
งูข้างหลังสลายน่ะ
มาโดด โอ้เนี่ย
แม่นบ่แม่นบ่บอกทำแม่แม่นบ่
ยัง ได้ได้ไปครับได้ไป
โอ้โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเออ เดี๋ยวปลาดุกปลาดุกปลาดุก
โอ้ปลาดุกแล่
ปลามันเปิดเลยทุกแล้วโอ้ยกดแล้วนะ
ลูกครับปลาดุกพี่น้องนี่ครับลูกน้อยครับ
มาเบิ่งเลยครับมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใส่สิมาใส่ของสิกัดกัดมาพร้อมครับ ข้ามมาแม่ครับ
โอ้ข้าวอะไรครับเดี๋ยวนี้กินครับ โอ้ยจะให้ข้าวเถอะ นี่กินเนี่ยอะไรนะครับเด้อ อ้าตุ่มมันลึกดีกว่าหาไปเห็นหมดเลย
โอ้ยบ่เลิกดอกพอดีเลยล่ะ
เฮ้ยนี่หนึ่ง
เดี๋ยวจะลงไปรับให้
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงไปจัดให้
นี่มันยำแหเด้อ
โอ้ผมไปถูกเว้ย
โห
ไปละไปละ
นี่นะครับปลาดุกน้อยครับพี่น้อง
เฮ็ดจะได้ครับเงี้ยงหักบ่ครับกัดกัดเงี้ยงนะครับให้ผมมึงนะ
นี่ว่าหางเงี้ยครับนี่เดี๋ยวว่างเลยหักว่าได้
เอา กัดไหมครับ
จับว่าได้ครับเดี๋ยวว่างเลย
เอาแขวบ่คมติดอยู่นี่
เงี้ยครับนี่ครับ
อืม
ตัวแรก ไปอ่าลงแล้วครับเรียบร้อย
โอเคโอเค
เอาที่ไว้ในน้ำนะครับ
ทางนี้เอามาโชว์แม่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เห็นไป
ตอน คั่วอยู่ ก็เป็นตะคือดอก
เอาไปยังครับ
พอครับอันนี้
ปลาข้อคือปลาเข็งเนี่ยคือยังเป็น
นี่ขอหน่อยครับ
โอ้
ขอหน่อยครับขอหน่อย
ซ้ำห้องเจ้าของมาครับ
เนี่ยครับ
โอ้ย
ผมก็จะน้อยบ่
ขอหน่อยครับขอหน่อยขอหน่อยตัวนี้
ทางผุนซุ่นไป
เอาทางพูดไม่ให้เล่นแต่ว่าทางพูดให้เล่นแต่ว่า
ดาค่อย
ดูที่บอกออกจากตัวน้อยบ่
บัว
ตัวนี้ออกตัวนี้บ่ออกดัก
นี่ครับตัวนี้ที่สองที่สาม
ไปลูกครับ
นี่กี่มากไหม้
โอ โซ่ซ่อมบักนี่คือยังหมานแต่ว่าผู้เดียวเลยวะ
นี่นี่นี่ครับตัวนี้เนี่ยกี่มากครับตัวนี้ บาดขาผมเลยครับ
ข้ามีขึ้นมาแท้วะ
ทางผู้ในฮือเอาซื้อ
นี่นี่
อุ้ยอันอันนั้นพูด
นี่มันมาครับนี่
โอ้ หลุดออกแล้ว
ขาว่าแม่เนียนนอนแต่ว่าระดับนี้
นี่
บ้านเอาเด้ออย่าสูเอาลากบ่สูลากบ้านเอามันก็นวล
<laughs>
ได้ละไอ้ลงซอยเพิ่นกันเพราะมันปากคอใหญ่เพิ่น
โอ้
ต้องซอยมันเกินเอาว่าไปใกล้เพิ่นได้เพราะมันย่านเพิ่นว่าเหียเพิ่นสิขาดซั่นต้องค่อยเอาห่างๆเอา
วดคนว่า
อืมเพิ่นว่าเหียสิขาดเด้อซั่น
นี่มันจะออกตาได้ให้จริง
ออกตาแต่ปลาข้อสิครับ
เอาข้อครับออกตาแฮะสิ นั่น
โอ้มีแต่ตัวแบบจุ้มจิ้ม
ข้าหน่อยครับข้าหน่อย นี่ครับข้าหน่อย
เอ้าไปใส่เราหนึ่งแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> คือหมานแต่ว่า
ตาช่วยฟังด้วย
ด่างนี่คือหมานแต่ว่าไม่ต้องมาดอกด่างนะมันงุ่นกันนี่
โอ้โห
ที่หาโตได้บัตรที่นี่
ไปอยู่นี่ละทั้งนั้นละงามอยู่
โอ้ใช่ปะ
งามอยู่เด้องามอยู่
นี่ล่างไว้เลยบ่นี่
นะโอ้โอ้จะล่างเพิ่น
เอาล่างไว้เอาด่างเดียวเลย
แม่นเอาด่างเดียวเลย
ว่างสั่นเอออู้
ยัง
นี่ยังเหรอไม่
ไปเข่งครับ
เอาเมียละแสนสองแสนอยู่บ่
แม่ใหญ่บ่ครับ
สามแสนครับ
เมียละสามแสนที่แม่
แม่ใหญ่บ่
สามแสนครับสามแสน
นี่โอ้โห
เอามาสู้กูรู้บ่เก่งแม่ใหญ่ๆนี่
สิบ่บาทเพิ่งเสื่อมมือแม่เนี่ยวดแม่นี่บาทเพิ่งเสื่อมมือที่แม่ละสามแสน
ดูมีคนบ่นั่น
ห้วยเอออันก็สิเอออันก็สิมีอยู่ละ
นี่ครับ <laughs> แม่ละแสน
มีขนอยู่บ่
อ๋ออันนี้แม่ละแม่แม่ละแสนนึงครับ
มีขนอยู่ครับ
เออมีขนอยู่ใช่ไหม
โอ้ย ตัวเข่งครับอันนี้ตัวเข่งตัวที่สี่ ตัวที่ห้าตัวนี้
ได้หลังที่หนีไปทางไหน
ได้ไปอยู่
แม่นหาเราบ่
โอ้ไปแล้วนี่ละ
โอ้ยอันนี้ก็วิทยาอยู่ตัวนี้
โอ้ย
นี่ละมันหนึ่งไปแล้วมันหนึ่ง
ของเที่ย นี่หลายถูดิ
นี่ละ
ตัวแรกที่จะแล้ววะ
เออเออ ไปใส่ไว้
ยัง
เอาไปใส่ไปใส่มองเดียวกันละ
อันนั้นอันนั้นแหอันแหที่ได้นั่นน่ะ
แม่ว่าตั้งไปใส่
บอกว่าไอ้สิ
อันรุ่นนั้นต้องไปเฮือออกได้กันเด้อ ไปได้ละตัวนี้นี่ละ
พอไป
ตัวไหนได้อีกตัวนึงทอแขนหน่อยนี่ละ
โอ้
นี่เด็ก
โอ
บ่
้
โอ้ยรุ่นเดียวกันกับก้อย
รถ
นี่ครับตัวนี้ครับนี่ครับนี่นี่นี่ตัวที่หกนี่
สังไฟของบ่
โอ้สร้างเพื่อเจ้าของครับตัวนี้
ไว้นี่ตัวนึงได้เท่ากันละนี่นี่
นี่ครับเนี่ย
นี่นี่ ใช่ละ
ประมาณหกตัวนี้ครับงานดีตัวมาต่อยงานดูสิ
นี่นี่อยู่นี่ละตัวนึง
บ่ต้องวานบ่ต้องวานมางูน้ำกันเพีย
ตัวนี้ปลาเค็ง
เอา
โอ้พี่พี่โอ้ยไปพุ่น
โอ้ยใช่ละ
โอ้แมนนี่ดิไป
ตาคนนั่นสิ
แมนอีหลี
อืม
แมนอีหลีตู้ต้วย
เออ
แมนอีหลี
เอาตัวฉันแมน
พี่ยัง
บักไล่บักไล่
ว้าย
เฮ้ยยาห่วย
แม่นบ่
ขึ้นมาห่วย
ว้ายคือว่าท่านมัน
แม่นบ่ แม่นบ่
บ่
บ่บ่กัน
เฮ้ยได้ขึ้นจากหน้าคนจะบอกได้
ตัวงามอยู่แล้วมันนี่ไปทั้งหมดละ
พี่น้องพี่ละพี่
อันนี้เอาไปขี้กระเดือดกันนี่
มันเดียวคนพี่ละบางหันใช่บ่
ขี้กระเดือดตัวนี้กับแม่ใหญ่อยู่
เดียวคนดึกๆก็พี่ละบางหัน
ขี้กระเดือดตัวนี้กับแม่ใหญ่อยู่เด้อป่าเอ้ย
ไม่เห็นเลย
อยู่หนาบ่ไปใส่ดอก
มันเดียวคนมันนี่ละเดียวคนมันนี่ละ
ปลากระเดือดบ่นับ
ฮะ
ปลากระเดือดบ่นับ
บ่นับมันบ่ป่า
แม่น
ใหญ่อยู่ดิ
โอ้สลิดตัวนั้นน่ะ
ก็บ่เอาตัวสลิดตัวโอ้
โอ้ ยสมองอีหลีวะ
ย
อ๋อไปนั่น
ขึ้นมาพ่อว่ามันสลิดมันปลาขี้กระเดือด
ไปดิไปดิไปดิ
ปลากระเดือดแม่ไงวะ
โอ้ เบิ่งขึ้นมามันปลาสลิด
ไม่ใช่หรอ
ก็ดีเลยป่า
นี่ร้านบ่ไปดอก
นั่นบ่
ป้า
เออมันก็ช่วยไก่ช่วยไก่ครับ
แม่ใหญ่เติบอยู่ ครับ
มันคือไงวะ
อันนี้แม่ละแสน
โอ้ยนี่ปลาดุก
โอ้ยแสนบ่เอาดอกน้อยโพด
บ่เอายี่แม่ละห้าหมื่นท่าน
เออลดลดราคา
กดราคาลงจังหน่อย ที่ได้เอาปลาใส่ไว้ผีพ่อ ข้างหลังกางเกงพ่อหมดเป๋าหลังมันเดินขึ้นเป๋าหลัง
เห็นพ่อ มีห่วงยางไว้พร้อมติ
แม่นี่ห้องใหญ่ไว้ข้างหลัง
เออบ่นับบ่นับบ่นับครับนั่นนั่น แม่นั่นแถม
ถุงเขียวมาครับป๋า เอาไปในห้องเลยเนี่ย เดี๋ยว รุ่นน้อยก็เอารุ่นน้อย จะเดือดก็เอา
วิถีชีวิตครับ วิถีบ้านๆ
นี่ทกเข้านะครับนี่ ดึงเข้าแหออกนะครับมันจังบ่ติดเหอะนะครับ
ทกก็ยังถือมีดน้อยมากอยู่
มันนี้มาตัดมันนี้มันมันยักครับมันมันดึงไม่ได้ห้องกระตังตัดออกครับ
เพราะว่า
ครับมันดึงได้ห้องกระดึงครับ
มันหกมันหกขี้เงียมันไหล
แม่นครับผมไม่ต้องมันมันหกครับไม่ต้องดึงเข้าออกน้ำนะครับ
วิธีถกเผา
นี่ครับดึง
ทึกเออ
ทึบนะครับแล้วก็ดึงลงมาข้างใต้นะครับ อ่านี่นะครับจะได้ยังสี่นะครับเข้ามันออกลงมาอีกนะครับเป็น จากแหหกศอกจะเป็นแหเจ็ดศอกแปดศอกคุณนะครับจะดึงเข้าออก
โอ้ดีเนาะ โอ้
ตรงนั้นนะตรงนั้น
ท่านบ่
โอ้น้ำบกเลย
มึกมา โอ้ ว่าหลอดแอดแลด
เพิ่นเพิ่นว่าจะกินปลาตัวนี้กินตัวน้อยจะได้แคลเซียมหลายครับ
ตื่นหมดเลยวะ
ไปละสั้น
ผมว่ามัน ผมว่ามันก่อนล่ำมา
ครับมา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 จ้ะมากันละ มีร้านค่อยมา ครับผม
ของรักของข้าสิ
ครับ อาชุ่มบุมีผลเบา <laughs> อ่าไปอยู่ใกล้ชุ่มบุมีผล
ครับเบิ่งนี่ เข้ากับพ่วมเขาเอิ้นยังเลี้ยงอย่างพันได้เลี้ยงกล้วยเนาะ
กำลังมวยกำลังมวย
พ่อเมาไป พ่อใหม่ไปเมาไปนี่บ่อยเนาะ
กำลังมวย กำลังมวย
กำลังห้วยมวย
มวยมวยมวยครับผมมวย
เปิดหน้าแล้ววัด
ได้เปิดมาได้ เดี๋ยวเจอกัน
ดังเราแยกวงบ่ครับ
เป็นยังไง
ใครอยู่ดังเราแยกวงสิครับ
ให้ให้แยกจักหน่อยในมือนี่
โอ้ย
รู้จักเจอกัน
ป่าเมียละแสนป่า จริงเมียละแสน
โอ้ย สองหมื่น
เออสองหมื่นบาทรุ่นนี้
สองหมื่นไหมเอาได้แล้วนะนี่ใครได้
ไม่เอาค่อยได้สิ
เออ
ไปทางพุ่นดีป่า
ด้วย ตัวใหญ่ตัวนี้หรอ
เนี่ยมึงใบถึงไหนมาดังที่แท้เลย
กสิวัน
ป่า ทางพักปั่น
ฮะ รอข้อไปหลอดไป ใช่ โอ้ ดูเลยครับดูก่อนครับ
นี่ครับ
เขาจูบครับเขาเขาจูบเขาจูบอื
ด้วยครับ
ม
นี่ครับปลาช่อนนะครับ
เออ
ด้วยเดี๋ยวท่านนี่จูบไปบ่
ได้เขา
มันจะรุดเข่าคอ
นี่เข้าปลาด้วยกันนะ
โอ้
ได้ทั้งคอทั้งเข่งหุ่นเลยว่ากัน
ตก ตกไข่อยู่ไข่อยู่ซ้ำนี่ก็
ท่านเราจะเปลี่ยนทีม
เอออ๋อแง่แง่แง่
เอาแค่นี้ละ
โอ้ยมั่วแท้มั่วแท้
เอา
ว่าลอยไฟฟ้ากันด้วยนี่
เนี่ยกันเอากระบอกกระว่ากันมาเอาซอยนี้ก็มา
สลิดเดิดสลิดเดิด สลิดป่าสลิดหลายปีนี้เนาะ
ไม่ใช่
สองตัวแล้วมันไง
โอ้อุ้มไม้ดำขึ้นมาสิครับ
บอกบอกได้ยังไงเงินได้อย่างวะ
สลิดครับนี่นี่ครับ
ตัว
สลิดนะครับ
ออกก้อน
สลิด
ปลาสลิด
เจ้าแต่ง่ายกว่านี่
เดือดครับ
เอาตัวนี้ไปทาง
ตัวนั่งของไซมินตัวนั่งตัวนั่ง
สำนีก็งามแล้ว
ตัวนั่งของไซมินมันต่อ
ไม่แล้วครับไม่แล้ว
จูบป่ะครับตัวที่เก้าครับตัวที่เก้าจูบป่ะจูบป่ะ
ละนั่นละสุดยอดครับ สุดยอด
เอ อ
การหางกันหน่อยด้วย
แกหาความจริง
ใส่
ตัวอยู่แล้ว
จูบป่ะครับ
ว้าว
ตัวที่สิบตัวที่สิบ
ใส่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 เบิ่งก่อน
อ่ะ นี่เบิ่งดูสินี่นะครับ
อ๋ อ
ครับสรุปผลนะครับวันนี้ก็หลังจากที่เราตึกเรียบร้อยแล้วก็ได้อยู่ประมาณอ่าสี่ห้าโลนะครับ ในย่างนึงแล้วก็มีปลาสลิดน้อยน้ำนะครับหลายตัวนะครับ
ปลาซิวติดปาก
เดี๋ยวช่วงท้ายเทเบิ่งผลงานนะครับว่าได้เจ็กตัวนะครับเดี๋ยวเทเบิ่งผลงานกันนะครับวันนี้นะครับก็ได้หนึ่งย่างนะครับนี่หนึ่งย่างนะครับ
เดี๋ยวนะครับ
อันนี้จะเป็นเป็นปลาข่อนะครับนั่นนี่นะครับ
ปลาข่อปลาข่อ
นะครับอันนี้ก็เป็นย่างอีกย่างหนึ่งนะครับ
อืม
อันนี้จะเป็นปลาสลิด นะครับ
ปลาสลิด
สลิดอันนี้ปลาข่อนะครับนี่
ปลาข่อ
นะครับอันนี้พนยกสะดุ้งมานำนะครับก็ได้ปลาข่อมานำนะครับนี่ คือเอามาร่วมกันนะครับวันนี้ร่วมกันแล้วก็สิแบ่งกันนะครับ
เออเอาเท่เท่เท่เบิ้ง โอ้ จะใส่สวยๆยังกับ มาจากตลาดสดเลย
เนี่ยแป๊บหนึ่ง เนี่ยที่เอาปลาทิ้งเอาไว้ก่อน นี่เป็นถุงปลาสลิดนะครับตรงนี้
ครับบีบลงเลยบีบลงเลย บีบลงสั่นละเออแล้วก็เทเลย อืม ถูกต้อง
ปลาเข็ง
อืม
นี่ โอ้ย อ่าเว้ย
ถุงหนึ่ง
ยังไง
มาทานครับมาทาน
มาทานบ่
เทลงค่อยออกจับเออเออเออจับออกก็ได้ง่าย
ก็หน่อยไร
อืม ไปหน่อยมันไหล
ในการเฮ็ดในการ
โอ้เฮ็ดแม่
มวยมวยเฮ็ดได้
ที่บ่เปลี่ยน
จับทีละตัว โอ้สุดยอดแล้ว ครับ
เหยียบเต็มรังเลยนะครับ
เออ
กินหมดแม่น
ยังฟูม
เรานี่
เอาปลาสีตรงไป